หน้าหนึ่งเช้าวันนี้นะคะคุณกีตาร์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ตุ้มค่ะ
ค่ะ
ไปดูข่าวหน้าหนึ่งข่าวแรกนะคะไปทางรัฐบาลกันบ้างนะนางสาวศศิการวัฒนจันทร์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะเผยว่าธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือ Exim Bank เนี่ยออก 5 มาตรการคุณผู้ฟังช่วยเหลือผู้ประกอบการไทยค่ะที่ได้รับผลกระทบจากนโยบายภาษีแบบตอบโต้ของสหรัฐนะคะโดยข้อมูลจากสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสวเนี่ยระบุว่าผู้ประกอบการ SME ไทยจำนวน 3,700 รายค่ะจะได้รับผลกระทบจากการส่งออกไปตลาดสหรัฐคิดเป็นมูลค่าส่งออกเนี่ยราวๆ 7,634 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะซึ่ง 5 มาตรการนี้นะก็จะช่วยเหลือผู้ประกอบการไทยนะข้อแรกเนี่ยเขาจะจัดตั้งคลินิกผู้ประกอบการนะเพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ประกอบการทั้งผู้นำเข้าแล้วก็ส่งออกที่ได้รับผลกระทบค่ะโดยมีการสนับสนุนทางการเงินนะด้วยมาตรการเยียวยาผ่านการขยายระยะเวลาชำระหนี้สูงสุด 365 วันนะคะ แล้วก็ข้อที่ 2 คือจะให้ความช่วยเหลือและให้คำแนะนำแก่ผู้ประกอบการผ่านช่องทางการติดต่อของธนาคารนะรวมทั้งให้ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับนโยบายภาษีแบบตอบโต้ค่ะแล้วก็ข้อที่3นะก็จะมีการสนับสนุนให้ผู้ประกอบการโดยเฉพาะ SME เนี่ยนะขยายตลาดไปยังตลาดใหม่ที่มีศักยภาพนะในการนี้ Exim Bank นะคะมีสินเชื่อเพื่อการร่วมงานแสดงสินค้าแล้วก็สินเชื่อเพื่อการส่งเสริมการส่งออกนะพร้อมเพิ่มความมั่นใจให้แก่ผู้ส่งออกไทยนะด้วยการให้ความคุ้มครอง 75% ด้วยนะคะแล้วก็ข้อ 4 ก็จะมีการสนับสนุนการนำเข้าสินค้าจากสหรัฐนะโดยมิให้ส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการภายในประเทศค่ะตามแนวนโยบายของรัฐบาลในระยะถัดไปส่วนข้อสุดท้ายเนี่ยเขาจะมีการสนับสนุนผู้ประกอบการไทยนะไปลงทุนเพิ่มเติมในสหรัฐซึ่งในปี 2567 ไทยมีมูลค่าส่งออก 300,530 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะโดย 18% ของมูลค่าส่งออกรวมเนี่ยเป็นการส่งออกไปยังตลาดสหรัฐนะหรือคิดเป็นมูลค่า 54,956 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ หวังว่า5มาตรการที่เกิดขึ้นนี้ก็จะช่วยผู้ประกอบการไทยให้ดีขึ้นนะคะ
ก่อนหน้านี้คุณวรพัฒน์ขอความช่วยเหลือมารถน้ำมันหมดนะคะ อยู่บรมขาออก เลยต่างระดับพุทธมณฑลสาย 4 ไปประมาณ 2-3 กม.เราประสานงานกับเจ้าหน้าที่สภ.โพแก้วนะคะให้ความช่วยเหลือแล้วเรียบร้อยขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.โพแก้วนะคะไปซื้อน้ำมันมาเติมให้แล้วเรียบร้อย คุณกีตาร์เชิญต่อเลยนะคะ
ไปต่อกันที่นาทีชีวิตนะคะเมื่อวานนี้ทางทอ.เขาส่งอากาศยานช่วยผู้ป่วยส่งถึงมือคุณหมออย่างปลอดภัยค่ะทางกองทัพอากาศเขาได้ส่งเฮลิคอปเตอร์แบบ EC 725 นะพร้อมกับทีมแพทย์ของกองทัพอากาศเข้าไปช่วยเหลือประชาชนนะคะหลังได้รับแจ้งเหตุขอความช่วยเหลือเป็นเคสผู้ป่วยฉุกเฉินมีอาการน่าเป็นห่วงนะซึ่งจำเป็นจะต้องได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วนค่ะด้วยการใส่สายสวนขยายหลอดเลือดนะด้วยความเร่งด่วนนะคะทางทีมแพทย์ของกองทัพอากาศก็มีการประเมินนะเห็นแล้วว่าการลำเลียงผู้ป่วยทางอากาศเนี่ยเป็นวิธีที่รวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยที่สุดอาจจะมีการประสานงานเพื่อนำส่งผู้ป่วยค่ะจากกองบิน7นะไปยังโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตซึ่งมีเครื่องมือทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญพร้อมให้การรักษาค่ะภารกิจนี้ดำเนินโดยหน่วยบิน 2037 นะคะด้วยเฮลิคอปเตอร์แบบ EC 725 ซึ่งทำการบินรับผู้ป่วยจาก กองบิน 7 นะคะเพื่อนำส่งถึงสนามกีฬาราชภัฏภูเก็ตอย่างรวดเร็วนะจากนั้นจึงบินกลับมายังกองบิน 7 อีกครั้งหนึ่งสำหรับการปฏิบัติก็เป็นไปตามแผนที่วางไว้และที่สำคัญที่สุดก็คือผู้ป่วยเนี่ยได้รับการส่งต่อถึงมือแพทย์อย่างปลอดภัยก็นับเป็นอีกหนึ่งภารกิจที่แสดงให้เห็นถึงความพร้อมแล้วก็ความมุ่งมั่นของกองทัพอากาศในการช่วยเหลือประชาชนในทุกสถานการณ์ค่ะพี่ตุ้ม
ค่ะคุณสัตวัฒน์ลืมกระเป๋าหิ้วสีเทา มี ของใช้ส่วนตัวแล้วก็มีสายชาร์จโทรศัพท์ นะนอกจากนั้นไม่มีอะไรเงินก็ไม่มีเอกสารใดๆก็ไม่มี ขึ้นแท็กซี่เขียวเหลืองจากหน้าเมเจอร์รังสิตมาลงซอยพหลโยธิน67ตอน 4:30 ลืมกระเป๋า หิ้วสีเทามีของใช้ส่วนตัวและสายชาร์จโทรศัพท์ ลืมไว้บนรถแท็กซี่ ขึ้นจากหน้าเมเจอร์รังสิตมาลงพหลโยธิน67เมื่อเช้านี้เองประมาณ 4:30 นะคะ
ที่ข่าวของท่านมท.1นะคะหรือคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะพร้อมด้วยทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องทั้งปลัดกระทรวงมหาดไทยอธิบดีกรมการปกครองค่ะเมื่อวานนี้มีการเดินเท้าลงพื้นที่เขตอุทยานแห่งชาติภูลังกาในอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬเพื่อไปพบปะให้กำลังใจทีมเสือไฟสิงไฟแล้วก็เหยี่ยวไฟในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันในพื้นที่นะคะพร้อมทั้งติดตามมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาดังกล่าวมีการเยี่ยมเยียนให้กำลังใจพี่น้องประชาชนในการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนเพื่อสร้างงานสร้างอาชีพแล้วก็สร้างรายได้อย่างยั่งยืนค่ะ
คุณสุพัฒน์ ต้องการความช่วยเหลือนะคะ รถล็อกเองค่ะเปิดประตูไม่ได้แท็กซี่ททหารลจุฬา4533อยู่ในปั๊มปตท. ถนนประเสริฐมนูกิจ ทิศทางมุ่งหน้าออกไปทางถนนนวมินทร์นะคะประมาณหน้าห้องน้ำ นะคะอยู่ภายในปั๊มปตท.ถนนประเสริฐมนูกิจทิศทางวิ่งออกไปหาถนนนวมินทร์นะคะ แท็กซี่ททหารลจุฬา4533รถล็อกค่ะเปิดประตูไม่ได้รอความช่วยเหลืออยู่ค่ะ
แล้วก็เมื่อวานจากที่มีรายงานข่าวจากหน่วยความมั่นคงเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยเมียนมาในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะเปิดเผยว่าหลังจากมีการสู้รบกันอย่างหนักนะคะระหว่างทหารเมียนมากับกองกำลัง KNLA กระทั่งช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้ทางกองกำลังปลดปล่อยชาติกะเหรี่ยงค่ะมีการเข้ายึดทหารเมียนมาได้สำเร็จนะคะแล้วก็เข้าทำการตรวจสอบที่ตั้งของทหารเมียนมาในฐานมอพาซูนะพร้อมกับยึดอาวุธกระสุนลูกระเบิดได้เป็นจำนวนมากสถานการณ์ก็เริ่มเข้าสู่ความสงบนะผู้ที่หนีภัยจากการสู้รบจากเมียนมานะก็เริ่ม ทยอยกลับนะคะโดยหน่วยเฉพาะกิจราชมนูและหน่วยเฉพาะทหารพรานที่ 35 กองกำลังนเรศวรร่วมกับฝ่ายปกครองอำเภอแม่ระมาดนะเจ้าหน้าที่ตำรวจอำนวยความสะดวกในการเดินทางกลับของผู้หนีภัยนะคะรวมทั้งสิ้น 117 คนนะโดยยอดผู้หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมาค่ะคงเหลืออยู่ในพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวในพื้นที่ของไทยที่สำนักสงฆ์ห้วยประกองเนี่ยอยู่ในพื้นที่บ้านห้วยประกองตำบลคะเนจื้ออำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากณตอนนี้อยู่ที่130 คนค่ะ
คุณรุ่งโรจน์ขอความช่วยเหลือมาแบตหมดค่ะ แบตหมดอยู่ถนนพระราม 4ขาออก ก่อนขึ้นทางด่วนพระราม 42 คือบ่อนไก่นะคะ1มม้าคอควาย1766แบตหมด สายพ่วงไม่มี นะคะอยู่พระราม 4ขาออก นะคะก่อนเข้าไปเขตทางด่วนพระราม 42 หรือว่าด่วนบ่อนไก่นะคะก็รอความช่วยเหลืออยู่นะคะแบตหมดชื่อสายพ่วงไม่มีค่ะ1มม้าคอควาย1766ค่ะ
ไปดูหลายๆความคืบหน้าเกี่ยวกับ เหตุที่อาคารสตง.ถล่มนะคะเมื่อวานรองศาสตราจารย์ทวิดากมลเวชรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็ออกมาเปิดเผยถึงความคืบหน้าการกู้ซากอาคารสตง.ถล่มการค้นหาร่างของผู้เสียชีวิตนะบอกว่าตอนนี้พบทั้งชิ้นส่วนของร่างกายและทรัพย์สินเนี่ยกว่า100ชิ้นนะคุณผู้ฟังดังนั้นเนี่ยการที่จะพิสูจน์เนี่ยต้องทำอย่างละเอียดรอบคอบนะเพื่อไม่ให้ผิดพลาดนะคะอาจจะต้องใช้เวลาค่อนข้างมากนะหรือใช้เวลาเพิ่มขึ้นจึงได้มีการปรับเวลาในการแจ้งข้อมูลการพิสูจน์อัตลักษณ์รายบุคคลรอบเดียวค่ะในเวลา 18 นาฬิกาของทุกวันนะทั้งนี้ในการดำเนินงานถ้าเป็นการรื้ออย่างเดียวเนี่ยนะก็ไม่ได้ระวังอะไรเลยนะคะโดยที่ไม่หยุดด้วยก็มีการลดความสูงของซากอาคารอย่างเดียวเนี่ยน่าจะทำได้วันละประมาณถึง3เมตรเลยนะแต่ในการทำงานจะต้องมีการหยุด เมื่อคิดว่าพบร่างหรือชิ้นส่วนแล้วเนี่ยนะต้องเข้าถึงพื้นที่ให้ได้นะคะก็อาจจะต้องมีการหยุดบ่อยแล้วก็ใช้ความละเอียดมากขึ้นแต่เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ยังมั่นใจว่าจะทำให้เสร็จและเข้าถึงชั้นหนึ่งได้เนี่ยภายในสิ้นเดือนนี้แต่ทางนี้ต้องขึ้นอยู่กับหน้างานว่าจะมีความซับซ้อนมากน้อยแค่ไหนอาจจะต้องบวกเวลาเพิ่มค่ะในส่วนของรายงานสถานการณ์นะล่าสุดก็คือ 20 เมษายน 2568 เวลา 18 นาฬิกาจำนวนผู้ประสบเหตุยังอยู่ที่ 103 รายค่ะเสียชีวิต 47 รายรอพิสูจน์เนี่ยยังไม่มีนะคะแล้วก็บาดเจ็บ 9 รายแล้วก็อยู่ระหว่างการติดตามตัวเนี่ยอยู่ที่ 47 รายด้วยกันนะคราวนี้ค่ะเมื่อวานทางกรุงเทพมหานครนะเขามีอินโฟกราฟิกนะรวมไปถึงข้อความนะคะมีการโพสต์เปิดการจราจรถนนกำแพงเพชร 2 ฝั่งขาออกนะรถเนี่ยสามารถที่จะวิ่งสวนทางได้นะโดยรถที่มาจากแยกอตก.นะคะสามารถวิ่งได้ตามปกติแล้วนะคะเมื่อวานกรุงเทพมหานครได้มีการหารือร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.บางซื่อนะถึงการบรรเทาผลกระทบของผู้ประกอบการค่ะจึงได้ดำเนินการเปิดการจราจรถนนกำแพงเพชร 2 เขตจตุจักรจำนวน 2 ช่องทางนะคือช่องทางขวาสุดนะคะแล้วก็และได้นำกรวยยางเนี่ยมาตั้งเป็นสัญลักษณ์บอกการเดินรถเอาไว้นะส่วน2ช่องทางฝั่งซ้ายติดกับริมทางเท้าเนี่ยยังคงปิดให้เป็นช่องทางสำหรับรถเจ้าหน้าที่เท่านั้นทั้งนี้เพื่อเป็นการช่วยเหลือแล้วก็แก้ไขปัญหาให้กับผู้ประกอบการในย่าน JJ Outlet นะคะแล้วก็ผู้ประกอบการในย่านถนนกำแพงเพชรโดยจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยดูแลการจราจรเพื่อให้การทำงานเนี่ยยังสามารถเดินต่อควบคู่กันได้เพื่อลดความปลอดภัยแล้วก็ป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นด้วยค่ะ
คุณธนเดช แบตหมดสายพ่วงไม่มีนะคะรถจะนั่งส่วนบุคคลสีดำ2ขอไข่พอพึ่ง468อยู่ภายในปั๊มปตท.ถนนนครอินทร์ขาออก ปั๊มนี้จะอยู่ก่อนถึงมหาวิทยาลัยราชพฤกษ์เล็กน้อย นะคะจอดอยู่ในปั๊มปตท.ถนนนครอินทร์ขาออกปั๊มนี้จะอยู่ก่อนถึงม.ราชพฤกษ์เล็กน้อยแบตหมดสายพ่วงไม่มี2ขอไข่พอพึ่ง468ค่ะดิฉันฝากด้วย1คัน
แล้วก็เราลงใต้ไปที่จังหวัดกระบี่ค่ะแต่ว่าข่าวนี้ไม่ใช่ดราม่าที่เราเห็นเป็นไวรัลกันนะคะแต่ว่าเป็นความน่ารักใจละลายที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาจังหวัดกระบี่เขาเผยภาพลูกค่างแว่นถิ่นใต้นะตัวสีเหลืองทองเลยค่ะในอ้อมกอดของแม่ในอย่างอบอุ่นก็สะท้อนสายใยครอบครัวของสัตว์ป่านะคะท่ามกลางทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์และปราศจากการรบกวนซึ่งปัจจุบันผู้ฟังคางแว่นถิ่นใต้เนี่ยเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช 2562 ค่ะ
คุณวิชาญเป็นข้อมูลแยกนราธิวาส ราชนครินทร์ตัดกับถนนจันทร์สัญญาณไฟเสีย กระพริบเหลืองทุกด้านเลย ผ่านไประมัดระวังด้วยนะคะแยกนราธิวาสราชนครินทร์ตัดกับถนนจันทร์สัญญาณไฟเสียค่ะ
แล้วก็ไปดู ที่ผลงานของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ หลายข่าวด้วยกันข่าวแรกเนี่ยเริ่มที่ตำรวจทางหลวงนะไปสกัดจับแก๊งลักลอบรับจำนำรถจักรยานยนต์นะรวบทันก่อนเตรียมที่จะส่งขายข้ามชาติตำรวจเค้นสอบเครียดค่ะก็สารภาพว่าได้ค่าจ้างครั้งละ 9,000 บาทนะทำมาแล้ว5 ครั้งแต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยก็มาโดนเจ้าหน้าที่รวบเอาไว้ได้นะคะส่วนอีกข่าวนึงค่ะเป็นทางกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหรือ CIB นะไปจับกุมในโมอายุ39 ปีเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดนราธิวาสนะคะซึ่งพฤติการของเขาเนี่ยต้องย้อนกลับไปธันวาคมปี 66 ค่ะในโมเนี่ยได้เข้ามารักษาตัวที่โรงพยาบาลลือสอที่นราธิวาสนะคะโดยขณะนั้นเนี่ยแจ้งต่อแพทย์ว่าตนเองเนี่ยถูกลอบยิงได้รับบาดเจ็บ ต่อมาพยาบาลเนี่ยได้แจ้งต่อพนักงานสอบสวนสภ.รือสอนะคะแล้วก็ได้ทำการสอบปากคำในมอที่โรงพยาบาลเนี่ยซึ่งเจ้าตัวเนี่ยให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนว่าตนเองถูกลอบยิงนะคะคราวนี้ทางพนักงานสอบสวนและชุดสืบสวนของสภ.รือสอเองเนี่ยได้มีการลงพื้นที่หาพยานหลักฐานกระทั่งผลปรากฏว่าแท้จริงแล้วเนี่ยตัวในมอเองเนี่ยไม่ได้โดนลอบยิงแต่อย่างใดค่ะแต่เป็นการทำปืนลั่นใส่ตัวเองนั่นทำให้จากผู้บาดเจ็บเนี่ยก็กลายเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับดังกล่าวต่อมาทางเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมนะคะได้สืบสวนติดตามบุคคลตามหมายจับครั้งเก่าในพื้นที่รับผิดชอบและทราบจากสายลับว่าผู้ต้องหารายนี้จะเดินทางด้วยขบวนรถไฟที่169กรุงเทพอภิวัฒน์ มุ่งหน้าสู่สถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่ที่จังหวัดสงขลาค่ะจึงวางแผนติดตามจับกลุ่มทั้งนี้ผู้ต้องหาเองก็ให้การรับสารภาพนะบอกว่า ให้การรับสารภาพนะคะตำรวจจึงได้แสดงหมายจับพร้อมแจ้งสิทธิ์ให้ทราบนะก่อนคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.รือสอดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ
เราตรวจสอบกับศูนย์ป้องกันน้ำท่วมกทมไม่พบกลุ่มฝนในเขตกรุงเทพนะคะตอน 6 นาฬิกาค่ะล่าสุดอุณหภูมิเริ่มต้นที่ประมาณ 29 องศาเซลเซียสค่ะ
แล้วก็อันนี้เป็นข่าวที่อยากจะฝากเตือนนะฝากเตือนภัยคุณผู้หญิงทุกคนนะคะที่ชอบออกกำลังกายนะไม่ว่าจะตอนเช้าตอนเย็นนะแล้วก็ไปวิ่งนะที่สวนสุขภาพโดยเหตุการณ์เนี้ยผู้ฟังไม่ได้เกิดขึ้นที่ไหนไกลเลยค่ะเกิดขึ้นที่สวนเบญจกิตินะเมื่อวันที่ 20 เมษายนที่ผ่านมานะคะโลกออนไลน์เขาได้มีการแชร์เรื่องราวของผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งเป็นหญิงสาวนะเธอมากับแฟนค่ะแต่ว่าเวลาวิ่งเนี่ยก็คือแยกกันเนาะมาวิ่งออกกำลังกายที่สวนเบญจกิตินะแต่กลับโดนหนุ่มใหญ่ รายหนึ่ง พูดจาในลักษณะลวนลามทางคำพูดนะคะแล้วก็ที่ผ่านมานะกลายเป็นว่าก็มีคนเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้แต่ไม่มีคนเอาเรื่องค่ะสรุปใจความก็คือเธอก็วิ่งตามปกตินั่นแหละค่ะแต่พอเจอวิ่งสวนกับหนุ่มใหญ่รายนั้นเนี่ยนะคะ นายคนนี้นะกลับยิ้มด้วยท่าทีแปลกๆแล้วใช้คำพูดประมาณว่า ถ้าพูดให้เข้าใจเป็นภาษาชาวบ้านก็คือ หน้าจุดๆด้วยจังแบบนี้นะคะ แล้วตอนแรกเนี่ยเธอก็คิดว่าเฮ้ยเธอได้ยินผิดไปหรือเปล่าแต่พอตั้งสติได้เนี่ยพอดูแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แล้วก็เลยตัดสินใจค่ะบอกแฟนแล้วก็บอกรปภ.ที่สวนเบญจกิตินะคะ ท้ายที่สุดเนี่ยก็มีการพูดคุยกันนะคะโดยที่แฟนเนี่ยไปสอบถามนายคนนี้นะคะว่าเฮ้ยพูดจริงหรือเปล่านะคะมันไม่สมควรที่จะทำตอนแรกเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้พูดนะคะแต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยนะคะก็ยอมรับว่าเป็นคนพูดและขอโทษนะแต่ว่าทางรปภ.ของสวนเบญจกิติเนี่ยนะ ก็พูดขึ้นมาว่าเอ้ยเขาเป็นผู้ชายนะถ้าเขายอมขอโทษเนี่ยก็น่าจะพอแล้วจบๆกันไปแต่ในความเป็นจริงเนี่ยนะมันไม่ได้นะคุณผู้ฟังมันจะยอมจบๆกันไปไม่ได้นะคะก็เลยนำมาฝากเตือนสำหรับใครที่เจอสถานการณ์แบบนี้นะโดนคุกคามแบบนี้นะคะทางตำรวจเนี่ยเขาแนะนำว่าให้ทางยามที่จุดนั้นควบคุมตัวเอาไว้นะคะคนที่ก่อเหตุและโทรแจ้งตำรวจเอาไว้ก่อนเลยเพื่อให้ทางตำรวจเนี่ยมาที่จุดเกิดเหตุและบันทึกชื่อนามสกุลเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปเนื่องจากรปภ.เนี่ยสามารถทำได้แค่ระงับเหตุแต่บังคับใช้กฎหมายไม่ได้เพราะฉะนั้นเรามีสิทธิ์นะก็ต้องใช้สิทธิ์ของเรานะคะแล้วก็ฝากเตือนผู้หญิงให้ระวังภัยเกี่ยวกับคนคุกคามทางคำพูดด้วยค่ะ
ถนนสายไหมช่วงปากซอยสายไหม6เจ้าหน้าที่เขา <coughs> ขออภัยค่ะเจ้าที่ปรับผิวการจราจร เทคอนกรีตไว้แต่ว่ายังไม่แห้งค่ะคุณผู้ฟังผ่านได้แค่ฝั่งละ1ช่อง รถติดมากค่ะก็ถ้าไม่จำเป็นก็หลีกเลี่ยงถนนสายใหม่ ช่วงปากซอย6นะคะ เทคอนกรีตไว้ช่องกลาง วิ่งได้ฝั่งละ1ช่องเท่านั้นเอง นะคะเป็นข้อมูลนะคะ
แล้วก็ไปต่อกันที่ทลายโกดังทุนจีนเถื่อนนะคะส่งพัสดุลวงเก็บปลายทางเอาของไม่ตรงปกนะเมื่อวานนี้ เมื่อวันที่ 19 เมษายนที่ผ่านมานะทางผู้ว่าราชการจังหวัดระยองค่ะนายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์นะพร้อมกับ ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะคะแล้วก็ชุดปฏิบัติการพิเศษของจังหวัดระยองเนี่ยเขาลงไป จับกุมแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมา3รายด้วยกันนะพร้อมด้วยของกลางเป็นพัสดุที่ตีกลับค่ะจำนวนหลายพันกล่องเลยแล้วก็พัสดุที่เตรียมส่งอีกประมาณ 5,000 ชิ้นนะจากการสอบสวนเนี่ยทราบว่าได้รับการร้องเรียนจากประชาชนนะคะบอกว่ามีโกดังกระจายสินค้าเถื่อนไม่มีเลขที่นะอยู่ในพื้นที่ซอยเกาะพรวดตำบลทับมาอำเภอเมืองจังหวัดระยองจึงมีการสนธิกำลังของเจ้าหน้าที่นะคะเข้าไปตรวจสอบก็พบแรงงานเมียนมาเนี่ย3รายด้วยกันนะกำลังแพ็คของเลยค่ะเตรียมส่งพัสดุอีก 5,000 กล่อง นะขณะที่ในโกดังเนี่ยก็ยังพบพัสดุที่ถูกตีกลับสะสมอีกหลายพันกล่องนะคะรวมทั้งกล่องพัสดุที่ถูกฉีกไปแล้วเนี่ยจำนวนมากด้วย ด้านหลังก็พบรถบรรทุก6ล้อจอดอยู่มีชายอายุ32ปีเป็นชาวอุบลราชธานีเป็นผู้ขับค่ะทางเจ้าที่ก็มีการยึดของกลางทั้งหมดเอาไว้เพื่อดำเนินการตรวจสอบนะคะคราวนี้ทางเจ้าพนักงานปกครองชำนาญการเนี่ยเผยว่าโกดังดังกล่าวเนี่ยเป็นของกลุ่มทุนจีนเถื่อนใช้กล่องพัสดุติดโลโก้บริษัทขนส่งชื่อดังนั้นหลอกส่งสินค้าให้กับประชาชนนะคะทั้งที่ผู้รับเนี่ยไม่ได้สั่งสินค้าภายในกล่องก็เป็นของราคาถูกไม่มีคุณภาพนะส่วนใหญ่บังคับเก็บเงินปลายทางค่ะหากผู้รับปฏิเสธสินค้าก็จะถูกตีกลับแล้วก็นำมาแพ็คใหม่วนซ้ำไปไม่รู้จบนะคะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาแรงงานต่างด้าวทำงานผิดกฎหมายส่งตัวให้พนักงานสอบสวนสภ.เมืองระยองดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
จ่ายค่าโดยสารเกินค่ะประมาณ 4:30 คุณกันนิกาขึ้นแท็กซี่เขียวเหลืองจากนครชัยแอร์ ถนนวิภาวดีไปลงที่ ซอยบางนาตราด37ค่าโดยสาร235บาท นะคะ มารู้ทีหลังว่า235บาทนั้น มีแบงค์พันติดไปด้วย1ใบ ขอคืนด้วยนะคะคุณแท็กซี่เขียวเหลืองคันนี้ นะคะผู้โดยสารขึ้นรถของคุณจากนครชัยแอร์ไปลงซอยบางนาตราด37ค่าโดยสาร235บาทแต่จ่ายไปนี่ 1,135 บาท นะเกินไป900บาท ก็ขอคืนด้วยนะคะ
แล้วก็ไปที่ข่าวต่างประเทศเป็นข่าวสุดท้ายนะคะผู้คนจำนวนมากก็มีการออกมาเดินขบวนบนท้องถนนทั่วสหรัฐเลยคุณผู้ฟังเพื่อแสดงความไม่เห็นด้วยกับนโยบายของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะเกี่ยวกับการเนรเทศผู้อพยพการปลดเจ้าหน้าที่รัฐบาลแล้วก็สงครามในฉนวนกาซาและยูเครนค่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะจบลงเมื่อไหร่และจะสงบตอนไหนนะคะยังไงต้องตามกันต่อค่ะพี่ตุ้มคะ
ค่ะนี่คือข่าวหน้าหนึ่ง วันนี้นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ
ตื่นมาให้กับใจตนะ FM91 Trafficpro
พี่คนนี้ใจดีจังเลยอุ้ยน้องคนนี้ก็ใจดีใจดี แต่คนนี้เขาดุนะ เขาใจดีถึงเขาจะดุแต่เขาก็ใจดี นี่เคยได้ยินแบบนี้เคยพูดกันแบบนี้ใช่ไหมคะวันนี้เรามาสวัสดีกันด้วยเรื่องนี้ค่ะใจดีๆมีที่มาตื่นมาให้กับใจตนะค่ะเราคุยกันจันทร์ถึงศุกร์เวลานี้ 6:50 น.นะคะแบ่งปันกันวันละเล็กวันละน้อยวันละนิดวันละหน่อยเพื่อที่จะเป็นแง่มุมเป็นมุมมองแนวคิดการใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันของเรานะคะ คนใจดีเขาวัดกันยังไง คนนี้ใจดีมากเลยคนนี้ไม่ค่อยใจดีเลยคนนี้ดุแต่ใจดีนะคนนี้โอ้โหเห็นไปอย่างนั้นแหละพูดอย่างนั้นแหละแต่ใจดี แต่คนที่ดูดุแล้วพูดจา เนาะแบบ <laughs> อะไรประมาณนั้นจะพูดยังไงล่ะคนที่พูดจาไม่ค่อยดีอ่ะแล้วมาบอกว่าใจดีอย่างเงี้ยมันก็ ยากที่คนจะเชื่อ เอาเป็นว่าเรามาลองแลกเปลี่ยนกันดูว่าความใจดีของคนเนี่ยจริงๆแล้วมันน่าจะมาจากไหน ถ้าพูดกันโดยทั่วๆไปนะคะลักษณะของคนใจดีเนี่ยเราจะเห็นตั้งแต่หน้าค่ะละ หน้าเนี่ยจะหน้ายิ้มละไมไม่มีคิ้วผูกโบ มันจะส่งออกทางใบหน้า และใจของคนเรานี่ก็เป็นเรื่องที่เขามีกระแสของเขานะ ลองวัดจากตัวเราก็ได้ค่ะเวลาที่เราสบายๆใจเย็นๆร่มๆ ก็จะมีคนโน้นมาคุยด้วยคนนั้นมาบอกโน้นบอกนี่แต่วันไหนที่เราดูอึมครึมดูคิ้วขมวดเนี่ยไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เนี่ยค่ะสังเกตแบบนี้มันเห็นชัดเลยว่า มันจริงๆด้วย ก็เลยชวนมองอย่างนี้ค่ะว่าความใจดีของคนเนี่ยลองวัดอย่างนี้ดีไหมคะ เราลองวัดดูว่า เขาคนนั้นหรือเรานี่แหละนะคะเรามีการแบ่งปันไหม การแบ่งปันเป็นเรื่องสำคัญการแบ่งปันไม่แค่แต่เฉพาะสิ่งของนะคะไม่แค่แต่เฉพาะ ทรัพย์สินเงินทองหรืออะไรก็ตามที่เป็นสิ่งของที่มองเห็นเนี่ยไม่แค่เท่านั้น แต่มันหมายถึงการแบ่งปันด้วยใจอ่ะการแบ่งปันเส้นทางให้กันการแบ่งปันรอยยิ้มให้กันการแบ่งปันข้อมูลดีๆให้กันการบอกกล่าวการถามไถ่สารทุกข์สุขดิบอันเนี้ยมันก็คือการแบ่งปันนะคะ ถ้าคนเรามีการแบ่งปันเนี่ยมันจะลดความระแวงแคลงใจซึ่งกันและกันอันเนี้ย ต้องใจดีต้องใจดีถึงจะทำได้นะคะถึงจะแบ่งปันได้ใครที่ใจไม่ดีก็ไม่แบ่งปันใครล่ะหวงไปหมดตนีไปหมดนะคะแค่รอยยิ้มอ่ะแค่คำขอโทษหรือว่าคำขอบคุณเขายังตนีเลยนับภาษาอะไรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราลองมาดูว่า อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะทดสอบตัวเองเราบางทีการที่ออกไปมองคนอื่นอย่างเดียวเนี่ยเราก็จะเพ่งคนอื่นเพ่งคนอื่นไปแต่ ลืมกลับมามองตัวเองเราเอาเป็นว่าเราแบ่งปันกันเพื่อที่จะมาตรวจสอบเราเนาะ ความใจดีมันอยู่ตรงนี้ นั่นแรกอันแรกนั่นก็คือการแบ่งปันอย่างที่สอง คำพูดนี่สำคัญนะคะคำพูดเป็นเรื่องสำคัญค่ะวาจานี่เป็นเรื่องสำคัญมากการที่เราจะพูดอะไรออกไป การที่เราจะเอื้อนเอ่ยอะไรออกไปเนี่ยมันต้องเป็นคำที่ฟูใจอะ ตำหนิอย่างเดียวติอย่างเดียวไม่มีใครดีเลยสักอย่างนึง อะไรก็โน่นอะไรก็นี่ถึงเขาจะพูดดีๆกับเราเราก็มองไม่ได้เห็นในสิ่งที่ดีนั้นนะคะอันเนี้ยเป็นสิ่งที่วัดได้ อย่างที่สามก็คือ รีบอะค่ะรีบช่วยเหลือ พร้อมที่จะช่วยเหลือช่วยเท่าที่ช่วยได้ ช่วยเท่าที่ทำได้มีกำลังตรงไหนทำตรงนั้นอันนี้แหละเป็นเครื่องหมายของคนใจดีแล้วก็ ต่อมา ข้อที่สี่การวัดความใจดีของตัวเองนะคะว่าเราพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างไหม มีใครสักคนที่มาพูดอะไรกับเรามาบ่นอะไรให้เราฟัง เราพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างไม่ใช่ไปคอยซ้ำเติมการอยู่เคียงข้างไม่ใช่คอยซ้ำเติมคนที่เขากำลังพูดถึง